กายป่วย แต่ใจไม่ทุกข์ ย่อมอยู่เป็นสุขได้ แต่ใจป่วย แม้กายแข็งแรง ก็ทุกข์ได้ทุกลมหายใจ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ร่มโพธิ์ Podcast พื้นที่เล็กๆ ใต้ร่มเงาแห่งธรรมะที่เราเชื่อว่า แม้เสียงสั้นๆ ก็อาจเปลี่ยนวันทั้งวันของท่านได้ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนไม่ว่าใครก็หนีไม่พ้น นั่นคือความเจ็บป่วย ไม่ว่าจะเป็นโรคกายหรือโรคใจ ทุกคนล้วนต้องสัมผัสมันไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ บางคนป่วยหนัก แต่ใจสงบ เบิกบาน ขณะที่บางคนเพียงแค่ปวดหัวเล็กน้อย แต่กลับทุกข์แทบขาดใจ จึงเกิดคำถามที่เราควรใคร่ครวญร่วมกันว่า แท้จริงแล้วเราทุกข์เพราะโรคหรือเพราะใจที่ไม่ยอมรับกันแน่ ท่านผู้ฟังเคยไหมคะ เวลาหมอบอกข่าวบางอย่างเกี่ยวกับสุขภาพ หัวใจเราร่วงวูบลงไปทั้งดวง เหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนสีในพริบตา บางคนบอกว่า หมอบอกว่าเป็นแค่โรคไม่ร้ายแรง แต่ใจกลับวิตก กังวล กลัวตาย นอนไม่หลับ กินไม่ได้ ไม่เป็นอันทำอะไรเลย ในทางกลับกัน บางคนถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายจริงๆ แต่กลับยิ้มได้ พูดเบาๆว่า กายมันก็เป็นของมันแบบนี้แหละ มันไม่เที่ยง สิ่งนี้ล่ะค่ะ คือความต่างระหว่าง กายป่วยกับใจป่วย ท่านผู้ฟัง ในพระไตรปิฎกมีพุทธภาษิตบทหนึ่งตรัสไว้ว่า อโรคาปรมาลาภา แปลว่า ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นคำที่ใครๆก็ชอบท่อง แต่ถ้าเราฟังให้ลึก พระพุทธเจ้ามิได้ตรัสเพียงถึงโรคทางกายเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความไม่เจ็บป่วยทางใจด้วย เพราะแม้กายจะไม่ป่วย แต่ใจยังเต็มไปด้วยความกลัว ความห่วง ความโกรธ ความเศร้า เราก็ยังอยู่ในภาวะเจ็บป่วยอยู่ดี ท่านผู้ฟังลองสังเกตดูนะคะ เวลาร่างกายป่วย เรามักต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น เราอยากให้มันหายไวๆ อยากให้กลับมาเหมือนเดิม บางคนถึงขั้นโกรธโชคชะตา โกรธตัวเอง หรือแม้แต่โกรธพระเจ้า แต่ยิ่งเราต่อต้าน ใจยิ่งเหนื่อย เพราะเรากำลังปฏิเสธความจริง พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว สิ่งนั้นย่อมดับไป ทุกสิ่งอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ความเจ็บป่วยก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ของร่างกาย เกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย และย่อมดับไปตามเหตุปัจจัย แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์ยืดยาว คือใจเราที่ไม่ยอมรับสิ่งนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆค่ะ เมื่อเราเป็นไข้ ร่างกายกำลังพยายามรักษาตัวเอง แต่ใจเรากลับฟุ้งซ่าน กลัวว่าจะเป็นหนักกว่านี้ไหม กลัวว่าจะต้องทำงานไม่ได้ กลัวว่าจะต้องพึ่งพาคนอื่น ความกลัวเหล่านั้นไม่ได้เกิดจากโรค แต่มาจากใจที่ไม่ยอมรับความไม่เที่ยง มีเรื่องราวในพระไตรปิฎกค่ะ ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงเสด็จไปเยี่ยมพระปุณณะเถระ ซึ่งในขณะนั้นท่านอาพาธหนักมาก พระองค์ตรัสถามว่า ปุณณะ ท่านอดทนต่อความเจ็บปวดได้หรือไม่ พระปุณณะกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ความปวดร้าวทางกายมีอยู่ แต่ใจไม่หวั่นไหวเลย เพราะท่านเห็นตามความจริงว่า กายนี้เป็นเพียงธาตุสี่ ดิน น้ำ ลม ไฟ เมื่อธาตุไม่สมดุลก็ย่อมเกิดโรค แต่ใจที่รู้เท่าทันไม่ต้องป่วยตามไปด้วย เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า โรคไม่ใช่ศัตรูที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นครูที่มาสอนให้เรายอมรับความจริงของชีวิต หลายครั้งการยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมแพ้ แต่คือการยอมให้สิ่งที่เกิดขึ้นได้เป็นไปตามธรรมชาติของมัน เมื่อเรายอมรับว่า ตอนนี้ร่างกายป่วยจริงๆ เราจะเริ่มเห็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่สิ่งที่อยากหนี เราจะเริ่มดูแลร่างกายด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือเบื่อหน่ายมัน พระอาจารย์ชาท่านเคยสอนว่า ร่างกายนี้เหมือนรถเก่า มันพังตรงไหนก็ซ่อมตรงนั้น อย่าไปโกรธมัน เพราะหน้าที่ของมันคือเสื่อม เมื่อฟังเช่นนี้ เราจะเข้าใจว่า โรคไม่ได้มาเพื่อลงโทษเรา แต่มาเตือนให้เราตื่น จากความหลงคิดว่าเราควบคุมได้ทุกอย่าง ท่านผู้ฟังที่รัก ยารักษาโรคกายคือยา แต่ยารักษาโรคใจคือสติ เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่า ความเจ็บปวดคือเพียงความรู้สึกหนึ่งที่เกิดขึ้นในกาย เรารับรู้มัน แต่ไม่ต้องเป็นมัน ลองนั่งนิ่ง ๆ แล้วสังเกตดูนะคะ เวลาเจ็บปวดตรงไหนสักจุด ถ้าเราเอาใจไปจับอยู่ที่ตรงนั้นด้วยความเกลียด ความปวดจะขยายใหญ่ขึ้น แต่ถ้าเรารับรู้เฉยๆ โดยไม่ต่อต้าน เราจะพบว่าความปวดนั้นเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา บางขณะเบา บางขณะหนัก บางขณะหายไป มันไม่เที่ยง ไม่ใช่ของเรา นี่คือการเห็นตามไตรลักษณ์อย่างแท้จริง ในชีวิตประจำวัน เราสามารถฝึกใจให้ไม่ถูกซ้ำซ้อนจากโรคได้ค่ะ ยอมรับความจริงอย่างอ่อนโยน เมื่อรู้ว่าป่วย อย่าปฏิเสธ ให้พูดกับตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ร่างกายไม่สมบูรณ์ แต่ใจเรายังดูแลได้ ตั้งสติอยู่กับปัจจุบัน อย่าคิดล่วงหน้าไปไกล โรคจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังมาไม่ถึง แต่ปัจจุบันนี้เรายังหายใจได้ ยังมีโอกาสรู้สึกถึงความอบอุ่นของชีวิต ขอบคุณร่างกายที่ยังทำหน้าที่ แม้มันจะอ่อนแอ แต่ก็ยังพยายามรักษาเรา การรู้คุณของร่างกายจะทำให้ใจอ่อนโยนลง ใช้ธรรมะเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเสียงธรรม หรือภาวนาเบาๆว่า กายป่วยแต่ใจไม่ป่วย คำสั้นๆนี้จะเป็นเหมือนยาหอมให้ใจสงบ มีเรื่องเล่าของแม่ชีรูปหนึ่งค่ะ ท่านป่วยด้วยมะเร็งระยะสุดท้าย แต่สิ่งที่ผู้คนประหลาดใจ คือท่านยังยิ้มได้ทุกวัน มีคนถามว่า แม่ชีไม่กลัวตายเหรือเจ้าคะ ท่านตอบเบาๆว่า กลัวทำไม ของมันก็ต้องตาย แค่รู้เท่าทัน แล้วใช้เวลาที่เหลืออยู่ให้ดี คำตอบนั้นช่างเรียบง่าย แต่ลึกซึ้งเหลือเกิน เพราะในขณะที่บางคนยังต่อสู้กับโรคด้วยความโกรธ แม่ชีกลับอยู่กับโรคด้วยความเข้าใจ นี่คือความต่างระหว่างการมีชีวิตอยู่ กับการดิ้นรนเพื่ออยู่ ท่านผู้ฟัง การเจ็บป่วยไม่ใช่เรื่องที่เราต้องฝืนยิ้มตลอดเวลา เราเป็นมนุษย์ มีความเจ็บ มีความเหนื่อย เป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่า เราทุกข์ได้ แต่ไม่ต้องติดอยู่ในทุกข์นั้น เมื่อใจเราเริ่มรู้เท่าทัน ความทุกข์ก็เริ่มคลายตัว เหมือนเชือกที่เรามัดไว้แน่น พอรู้สึกตัว เราก็เริ่มคลายปมออกทีละน้อย หลายคนบอกว่า พอเจ็บป่วยจึงรู้ค่าของการได้หายใจ นั่นแหละค่ะ โรคบางอย่างไม่ได้มาเพื่อทำร้ายเรา แต่มาเพื่อปลุกเราให้ตื่น ให้เราได้กลับมามองชีวิตใหม่ เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เคยมองข้าม เห็นว่าทุกลมหายใจนั้นมีค่าเพียงใด เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้ โรคก็ไม่ใช่ศัตรูอีกต่อไป แต่มันคือเพื่อนผู้พาเรากลับสู่ธรรมะ ท่านผู้ฟังคะ โรคเป็นเรื่องของกาย แต่ความทุกข์เป็นเรื่องของใจ เราควบคุมโรคไม่ได้ทั้งหมด แต่เราสามารถเลือกท่าทีของใจได้เสมอ เมื่อเราเริ่มยอมรับ ความทุกข์จะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นความสงบ เมื่อเรามีสติ ใจจะไม่ถูกความกลัวลากไป และเมื่อเรามีปัญญา เราจะเห็นว่า โรคก็คือธรรมะรูปหนึ่ง เพราะมันมาสอนให้เราเห็นความจริงของชีวิต ว่าไม่มีสิ่งใดจีรัง ไม่มีสิ่งใดเป็นของเรา และไม่มีสิ่งใดที่เราจำเป็นต้องยึดไว้ด้วยความกลัว ท่านผู้ฟังคะ บางครั้งการรักษาไม่ได้หมายถึงการหายจากโรค แต่หมายถึงการหายจากความเกลียดที่มีต่อโรคนั้น เพราะเมื่อใจยอมรับ ความสงบจะเกิดขึ้นแม้ท่ามกลางความเจ็บปวด ลองถามใจตัวเองดูสิคะ วันนี้เราทุกข์เพราะโรค หรือเพราะใจที่ยังไม่ยอมรับกันแน่ ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าธรรมะวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามร่มโพธิ์ Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปบนเส้นทางธรรมร่วมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง